วิธีการในการตรวจนะคะได้เช่นเดียวกับการไปตรวจที่แผนกหลังคลอดเลยนะคะเพราะว่าเราต้องเตรียมอุปกรณ์เพิ่มเติมเนื่องจากเราต้องมีการไปตรวจไปดูแผลนะคะแล้วก็ไปเปลี่ยนผ้าอนามัยให้กับเขาเนาะวิธีการก็คือเราอาจจะใช้ตัวของเป็นเซต flushing นะคะซึ่งมันจะมีตัวของสำลีอยู่ด้านในเนาะเราอาจจะถ้าบางเซตของบางโรงพยาบาลมีก๊อซอยู่แล้วนะคะก็ไม่ต้องเปิดเพิ่มแต่ถ้ามีก๊อซก็เปิดเพิ่มไปนิดหนึ่งเผื่อเราซับแผลคนไข้ดูดูด้านในดูด้านนอกอะไรเงี้ยนะคะใช้น้ำยานะคะอาจจะเป็นใช้เป็น normal saline แล้วมันจะได้ฆ่าเชื้อบริเวณแผลไปด้วยนะคะถุงมืออาจจะเตรียม dispose ไปประมาณ หนึ่งถึงสอง คู่เนาะคู่แรกอาจจะใช้ตอนที่เราปลดผ้าอนามัย นะคะแผ่นเก่าออกมานะคะแล้วก็คู่ที่สองนะคะพอที่เรา flushing ดูแผลแหวกอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะมันก็จะเลอะมือเนาะพอจะเอาผ้าอนามัยผืนใหม่ใส่เข้าไปหรือเปลี่ยนผ้าถุงเข้าไปเนี่ยมันก็อาจจะเลอะเลอะคนไข้เราก็เตรียมไปประมาณสองคู่นะคะตัวของ ถุงมือนะคะ sterile อาจจะเตรียมไปประมาณ หนึ่งถึงสอง คู่นะคะบางคนอาจจะใช้คู่เดียวนะคะในการ flushing เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ใช้ดูแผลต่อนะคะล้วง blood clot ต่อเลยหรือว่าบางคนเฮ้ย flushing ไปแล้วเรากลัวว่ามันจะไป contaminate ด้านในของแผลเราอาจจะเปลี่ยนเป็นอีกคู่หนึ่งนะคะเพื่อใช้ล้วง blood clot ดูแผลด้านในก็ได้นะคะไม่ผิดหลักการเนาะอ่ะทีนี้สิ่งที่เราต้องเตรียมไปเพิ่มอีกก็คือตัวของสายวัดนะคะเอาไว้เพื่อสำหรับกรณีเรายังไม่เคยเจอเคสนี้เลยนะคะอาจจะเอาไปวัดในเรื่องของความยาวหัวนมนะคะและที่สำคัญที่เราต้องวัดแน่ๆก็คือในเรื่องของความสูงของยอดมดลูกในช่วงของหลังคลอดนะคะแล้วก็เตรียมในเรื่องของผ้าอนามัยผืนใหม่ไปด้วยนะคะอย่างน้อยหนึ่งผืนนะคะกรณีคนไข้ของเราสองชั่วโมงหลังคลอดเขาใส่เขาใส่ตัวยางตัวนี้ไว้อยู่แล้วนะคะแล้วก็ปลดเราก็ปลดแล้วก็ใส่ผืนใหม่เข้าไปบางคนผ้าตัวของผ้าถุงเลอะมากๆอย่างเงี้ยนะคะเราก็อาจจะเตรียมผ้าถุงผืนใหม่เผื่อไว้เพื่อที่จะเอ่อเอาไปเปลี่ยนให้กับคนไข้นะคะอีกอย่างนึงที่ต้องเตรียมไว้นะคะวางรอไว้ใต้เตียงได้เลยก็คือตัวของ bedpan นะคะที่เราจะเอาไว้ flushing แล้วก็ทิ้งขยะต่างๆเก็บทีเดียวนะคะก็จะไม่เปลืองถุงขยะติดเชื้อด้วยแล้วก็เอามาประยุกต์ใช้ล้างได้ทำความสะอาดได้นะคะประมาณนี้นะคะกรณีสมมุติเราอยากตรวจอย่างอื่นเพิ่มเติมเช่นอยากจะฟัง lung ฟัง heart เพิ่มเติมแล้วก็สามารถเอา stethoscope ไปได้นะคะรวมถึงเครื่องมือวัด vital sign ต่างๆเราก็เตรียมของเราไปได้เลยนะคะสิ่งที่สำคัญก็คืออย่าลืมถอดอุปกรณ์เช่นพวกนาฬิกาอะไรต่างๆนะคะออกไปด้วยเนาะทีนี้ก่อนที่เราจะไปหาคนไข้เนี่ยนะคะบางทีถ้าสมมุติว่า อืมเราเตรียมไปเตรียมเซตต่อหน้าคนไข้บางทีเราอาจจะยังไม่คล่องเราอาจจะใช้เวลาในการเปิดของเข้าไปด้านในเทน้ำยาด้านในนานนะคะเราสามารถประยุกต์ได้โดยการเรามาเตรียมเซตไว้ก่อนแล้วก็พับไว้แล้วก็เอาไปวางวางขาคนไข้แล้วก็เปิดได้เลยมันก็จะไวกว่านะคะกว่าที่เราจะไปเตรียมตรงนั้นนะคะหนูก็สามารถเตรียมได้เหมือนปกติเช็ค วัน เอ็กซ์ ไฟ แล้วก็เอาสติกเกอร์ออกให้หมดนะคะเทน้ำยานะคะเปิดตัวของก๊อซ sterile เตรียมไว้ได้เลยนะคะ เอ่อเซต flush บางที่ก็อาจจะมีตัวของ forceps นะคะ บางที่ก็ไม่มีนะคะ แล้วแต่ประยุกต์ได้เลย สมมุติมันไม่มี forceps จริงๆ เราสามารถใช้ถุงมือ sterile สองคู่นะคะ คือคู่แรกเอา flushing แล้วก็เปลี่ยนใส่คู่ที่สองเอาเอาเช็คแผลด้านในอะไรเงี้ยนะคะได้เนาะ สมมติหนูปีนไปอย่างนี้หนูก็เทน้ำยาไปนะคะ เพื่อที่เทให้พอนะคะ เพื่อที่เราจะได้เอาไปทำความสะอาดแผลได้ สมมุติกรณีแบบนี้ถ้ามันไม่มีตัวของก๊อซเราก็เปิดก๊อซเพิ่มไปได้นะคะ แต่โดยส่วนใหญ่เซต flush มันจะมีก๊อซไว้ให้เรา
ไม่พันไม่พัน
เสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะคะ เราก็ปิดตัวเซตไปก๊อซเราไม่ต้องเอาไปใส่ไว้ข้างในเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเปียกนะคะ ทีนี้เวลาเราจะปิดเราสามารถปิดแบบเดิมก็ได้ คือปิดแบบสามสามเหลี่ยมที่เราพับมาก็ได้ หรือเราอาจจะพับครึ่ง ก็ได้นะคะ แล้วก็พับเป็นแบบนี้ นะคะ เพื่อเวลาเรายกไปที่หว่างขาคนไข้เราจะได้แบบยกไปง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็เตรียมถุงมือวางไว้ด้านบนสายวัดเอาไว้ แล้วก็เอาตัวของ overbed เช็คไปไว้ข้างๆก่อนนะคะ เพราะว่าเวลาเราจะตรวจร่างกาย เราจะตรวจจากศีรษะจดปลายเท้ามาก่อนนะคะ ตัวอันที่เลอะมากที่สุดเราจะเก็บไว้ท้ายสุดเลย นะคะ เราเก็บไว้ท้ายสุดเลยพอเราเสร็จปุ๊บเราจะได้ออกเลยนะคะอ่ะทีนี้ อันดับแรกก่อนที่เราจะมาประเมินตัวของคนไข้เราก็ต้องรู้ background คนไข้มาแล้วเบื้องต้นเนาะ อาจจะซักประวัติคนไข้ประเมิน background คนไข้มาก่อนหน้านี้แล้วเบื้องต้นนะคะ ว่าเอ้ยคนไข้เป็นประวัติความเป็นมาอะไรอะไรที่เราต้องเช็คมากน้อยแค่ไหนนะคะ เข้ามานะคะ กรณีเราเคยเจอคนไข้แล้วก็บอกบอกแค่ว่าวัตถุประสงค์ที่เราจะมาก็คือเราจะมาตรวจร่างกายเขาได้แก่การตรวจอะไรบ้าง เช่น ตรวจดูภาวะซีดนะคะ ตรวจดูเต้านม ตรวจดูมดลูก ตรวจดูแผล แล้วก็ตรวจดูการบวมของเส้นเลือดดำส่วนล่าง บอกเขาคร่าวๆนะคะ พอเข้ามาแนะนำตัวเสร็จอะไรทำได้ง่ายสุด
กัน
วัด vital sign นะคะ
สิ
วัด vital sign หนูก็วัดความดันโลหิตนะคะ วัดไข้นะคะ วัดชีพจร นับอัตราการหายใจ แล้วก็หนีบออกซิเจน sat room air ตามตามปกติเหมือนที่หนูเคยวัดได้เลยนะคะ สมมุติเราวัดความดันโลหิตเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะทีนี้เราจะตรวจอะไรบ้างนะเมื่อกี้ B ที่เราต่างๆที่เราดูกัน
แบ็คกราวด์ซี
C เนาะเราก็ไล่สายตาลงมานะคะ คุณแม่ลองเหลือบตามองข้างบนนะคะ โอเค นะคะอ่ะทั้งนี้ทั้งนั้นคนไข้ที่ระยะตั้งครรภ์หรือก่อนคลอดเนี่ยไม่ซีดหลังคลอดถ้าเขาเสียเลือดเยอะเขาอาจจะเริ่มซีดก็ได้นะคะ ก็ต้องบอกให้เขาคอยสังเกตตัวเอง ถ้าแม่ซีดเยอะๆมีอาการหน้ามืดเวียนหัวเยอะๆนะคะ แม่รีบบอกพยาบาลนะคะ หรือรู้สึกว่ามีอาการเหงื่อออกตัวเย็นจะเป็นลมยังไงเนี่ยบอกพยาบาลได้นะคะ ลุกไม่ไหวเดินไปเข้าห้องน้ำไม่ไหวเรียกเรียกพยาบาลก่อนได้นะ เดี๋ยวพยาบาลช่วยพยุงพาเดินเข้าไปนะคะ ตอนเข้าห้องน้ำแม่ไม่ต้องล็อกห้องน้ำนะเออเผื่อว่าเป็นลมอะไรไปพยาบาลจะได้เข้าไปช่วยได้อะไรเงี้ยพยายามคุยกับเขานะคะ ต่อมาตรวจอะไรนะคะ
ตรวจปาก
อ่าดูริมฝีปากเฮ้ยมี dehydrate ไหมแม่ได้กินน้ำกินข้าวบ้างหรือยังตั้งแต่คลอดมาอะไรเงี้ยถ้ายังไม่ได้กินเดี๋ยวเดี๋ยวกินได้นะอะไรเงี้ยถ้าข้าวไม่มีก็เดี๋ยวฝากฝากสามีฝากญาติไปซื้อได้นะคะอาการขาดน้ำจะได้ลดลง นะคะต่อมาก็ไล่ลงมาเราจะมาตรวจเต้านม
เต้านม
นะคะเหมือนกันกั้นม่านได้นะคะกรณีถ้ามันมีม่านถ้ามันไม่มีม่านตัวเองก็หาพื้นที่ที่แบบว่าหาผ้าหาอะไรมาเพื่อป้องกันการ expose อย่างที่บอกค่ะตรวจหัวนมลานนมแล้วก็เต้านมตามปกติสิ่งที่สำคัญที่ต้องตรวจเพิ่มก็คือตรวจอะไรคะ
น้ำน
น้ำนม
การไหลของน้ำนมวิธีการนะคะคือวางมือไว้ที่ขอบของลานนม
ม
นะคะเราจะจำลองเหมือนเด็กดูดเลย วางมือไว้ที่ขอบของลานนมบังเอิญคุณแม่นี่ไม่มีลานนมเนาะกดลงนะคะกดลงเข้าหาคนไข้กดเข้าด้านในนะคะแล้วก็บีบไล่ขึ้นมา หาหัวนมนะคะกดลงก่อนนะคะถ้าเราบีบอย่างนี้อย่างเดียวอาจจะไม่ออกให้กดลง
กดลานนมใช่ไหม
นะคะแล้วก็บีบเข้ามาที่หัวนมนะคะเราจะเห็นลักษณะของน้ำนมซึมออกมา
อืม
นะคะเราก็บอกได้เลยว่าอาจารย์คะอย่างเคสนี้ค่ะน้ำนมเริ่มซึมประมาณ หนึ่งถึงสอง หยดหนูให้เป็นเกรด
สอง
เกรดสองนะคะ กดเหมือนกันสองข้างอาจารย์คะข้างนี้เริ่มซึมค่ะแต่ยังไม่เป็นหยดหนูให้เป็นเกรด
หนึ่ง
หนึ่งโอเคนะคะพอตรวจเต้านมหัวนมเสร็จก็ค่อยๆไล่ลงมาด้านล่างนะคะ ทีนี้เราจะตรวจอะไร ตรวจอะไรได้บ้างบริเวณนี้อ่าตรวจในเรื่องของ belly and fundus ได้แล้วก็ตรวจ bowel movement ไปในทีเดียวกันได้เลยนะคะกรณีจะตรวจ bowel movement หนูก็เอา stethoscope มามาฟังแล้วก็นับ
ฟังบอส
bowel sound ในหนึ่งนาทีกรณีถ้ามันไม่มีนาฬิกาตรงนี้นะคะอาจจะดูนาฬิกาฝาผนังหรือว่าให้เพื่อนอีกคนหนึ่งช่วยเป็นคนจับเวลาให้ก็ได้อะไรเงี้ยนะคะเนาะเราก็ฟังเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็จะมาตรวจในเรื่องของ fundus นะคะคือตรวจในเรื่องของยอดมดลูกนะคะวิธีการเราก็ต้องเตรียมขออนุญาตนะคะคุณแม่ เราก็ต้องคลึงก่อนนะคะเพราะไม่งั้นเราก็จะไม่รู้มันอยู่ตรงไหนอยู่ซ้ายอยู่ขวาอยู่กลางอยู่บนอยู่ล่างนะคะพยายามหาให้เจอก่อนมันอาจจะเจอเป็นก้อนนิ่มๆนะคะให้เรากดลงลึกๆแล้วก็นวด ให้มันเป็นวงกลมก่อนนะคะถ้าของคุณจริงๆมันจะมีพื้นที่นิ่มๆให้เราให้เรากดนวดได้นะคะพอกดนวดเสร็จเรียบร้อยแป๊บปุ๊บนะคะพอแข็งแล้วปุ๊บนะคะอ่ะคุณแม่เดี๋ยวคุณแม่ช่วยยกขาสองข้างขึ้นให้หน่อยนะคะวิธีการจะวัดให้ง่ายคือให้คนไข้ตั้งขาขึ้นสองข้าง นะคะโดยที่คนไข้หนุนหมอนอยู่นะคะเวลาตรวจนะคะพอยกขาเราจะวัดง่ายนะคะทีนี้อย่างที่เราบอกถ้าเป็นตอนที่เป็น เอ เอ็น ซี ใช่ไหมคะเราจะวัดเป็นเซนหรือวัดเป็นนิ้ว
เป็นเซน
เป็นเซนติเมตรแต่ถ้าเป็นในช่วงหลังคลอดเราจะวัดเป็นเป็นนิ้วนะคะเราก็จะเอาด้านด้านเซนขึ้นนะคะหลอกเดี๋ยวกันการ
นิ้ว
bias ของตัวเองนะคะจุดที่เริ่มวัดเหมือนกันเลยคือ symphysis pubis นะคะแล้วก็ลากมาถึงบริเวณที่มันเป็นยอดของมดลูกแล้วก็พลิกมาเนี่ย นะคะซึ่งของคุณจริงๆมันจะอยู่ประมาณเจ็ดประมาณเจ็ดนิ้วประมาณหกนิ้วประมาณนี้นะคะเราก็บอกไปว่า ตัวของมดลูกนะคะกลมแข็งดีอยู่เหนือ symphysis pubis ประมาณหกนิ้ว ประมาณ ห้า นิ้ว ประมาณ เจ็ด นิ้วอะไรเงี้ยแล้วก็ record ของเราไว้เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปตามเยี่ยมเราจะได้รู้ว่ามันลดลงตามทฤษฎีจริงหรือเปล่านะคะพอเราวัดเสร็จแล้วเราก็ต้องบอกผลกับแม่ด้วยว่าเป็นยังไงบ้างทั้งในเรื่องน้ำนมด้วยนะเมื่อกี้นี้คุณลืมบอกนะคะพอเราวัดได้เท่าไหร่แม่คะวันนี้วัด วัดตัวของมดลูกเนี่ยได้ประมาณ เจ็ด นิ้วเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูจะลองมาวัดดูโดยปกติแล้วอ่ะมันต้องลดลงประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนติเมตรต่อวันเนาะปกติแม่จะต้องคลึงคลึงตลอดเลยนะมดลูกตัวเนี้ยนะคะคลึงให้แข็งนะในรอบในรอบวันแรกเนี่ยคลึงให้แข็งพอแข็งปุ๊บพักไป สิบห้า นาทีแล้วแม่ค่อยคลึงใหม่เพื่อเป็นการป้องกันการตกเลือดหลังคลอด นะคะเราก็คลึงโอเคสอนวิธีการคลึงเข้าไปนะคะโดยปกติอ่ะไอ้ลูกๆแบบนี้นะคะลูกมดลูกของแม่เนี่ยมันจะต้องเข้าอู่เนาะก็คือประมาณ สิบ วันถึง สิบสี่ วัน คือประมาณ สอง สัปดาห์นะคะแม่จะคำลูกนี้ไม่ได้แล้วเพราะมันจะลดต่ำลงจนเข้าไปในอุ้งเชิงกรานแม่แล้วนะคะกรณีถ้าเกิน สอง สัปดาห์แม่ยังคงคำได้อยู่ให้แม่รีบมาโรงพยาบาลนะคะมันอาจจะเกินความผิดปกติจากมดลูกไม่เข้าอู่เนาะโอเคนะคะต่อมาดูอะไรได้อีกนะคะ
ลองใช้ฟังไปแล้ว
น่าฟังแล้ว
อ่าบอสซาฟังแล้วนะคะหน้าท้องดูไปแล้วนะคะในบางคนที่หน้าท้องย้อยมากๆหรือหน้าท้องแยกเราก็ต้องสังเกตแล้วก็ลงผลเช่นเดียวกันนะคะเหมือนตอน เอ เอฟ ซี เลยเนาะอ่ะทีนี้ไล่สายตาลงมาดู B อะไรได้อีกคะ ตรงนี้มี B อะไรอยู่
เอ่อ Better
bladder นะคะเราก็ต้องดูด้วยว่าแม่รู้สึกปวดฉี่บ้างไหมคะตั้งแต่คลอดมาแม่ฉี่หรือยังนะคะเป็นคำถามที่ต้องถามแม่ก่อนย้ายออกไปเออที่เราจะได้ส่งเวรให้หลังคลอดทราบว่าโอเคเคสเนี้ยคลอดไปตอนนี้นะแต่ว่าแม่ยังไม่ได้ฉี่เลยรบกวนพยาบาลวอร์ดหลังคลอดดูเพิ่มเติมให้หน่อยนะคะว่าแม่ควรฉี่ภายในกี่โมงอะไรเงี้ยสมมุติอ่ะรกคลอดเวลานี้
สิบโมงครึ่ง
แม่ควรฉี่ภายในกี่โมงคะ
สิบหก สิบหก
อืมประมาณ สิบหกถึงสิบแปด นอย่างเงี้ยแม่ควรฉี่ครั้งแรกให้ได้ภายในสี่โมงเย็นนะไม่เกินไม่เกินหกโมงเย็นนะประมาณนี้นะแม่นะแต่ถ้าแม่ปวดก่อนแม่ฉี่ได้เลยนะคะพอแม่ฉี่ครั้งแรกแล้วอย่าลืมบอกพยาบาลเขานะพยาบาลเขาจะได้รู้ว่าแม่ฉี่ครั้งแรกไปแล้วหลังจากนั้นแม่ก็ฉี่ได้ตามปกติเลย
สิบแปด
สองสาม ชั่วโมงฉี่ทีนะคะสังเกตตัวเองนะแม่ช่วงแรกๆอาจจะมีฉี่แสบๆบ้างเนาะเพราะว่าจังหวะที่ลูกคลอดออกมาหัวมันไปกระทบกระเทือนกับท่อฉี่นะแม่นะแต่ว่ามันจะต้องไม่มีอาการที่ฉี่แล้วแสบขัดนะคะแค่ฉี่แสบเฉยๆแต่ต้องไม่ขัดและต้องไม่ขุ่นต้องไม่มีไข้นะแม่นะถ้ามีอาการเริ่มมีไข้แล้วก็มีสีฉี่แสบขัดขุ่นมันอาจจะติดเชื้อทางเดินปัสสาวะยังไงให้แม่บอกอีกทีนะคะอย่างเงี้ยนะคะถ้าฉี่แสบนะคะบริเวณท่อไม่เป็นไรนะคะเพราะอาจจะเกิดได้จากการ trauma นะคะเวลาหัวเด็กเงยออกมาตอน extension หัวออกมาอะไรเงี้ยแต่ต้องไม่มีไข้ ต้องไม่มีแบบอาการแสบขัดหรือว่าขุ่นปัสสาวะขุ่นนะคะโอเคนี่คือ bladder กรณีถ้าสมมุติว่าเริ่มมี bladder full ทำไงดี
รอให้แม่
ให้ รอให้เขาไปฉี่
ฉี่เองก่อน
เออก็เราอาจจะรอให้เขาฉี่เองก่อนก็ได้นะคะก็แม่เดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวพอพยาบาลเช็คแผลอะไรเสร็จแล้วแม่สามารถลุกเดินไปเข้าห้องน้ำได้นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าคนไข้ bladder full จริงๆแล้วแม่ฉี่ไม่ออกเราอาจจะต้องช่วยสวนเนาะไม่งั้นเดี๋ยวมันไปขัดการหดรัดตัวของมดลูกนะคะอ้าวดูอะไรได้อีก
ส่วน
เราดู B ไหนได้อีก
ดู
Bleeding and lochia แล้วก็ bottom ใช่ไหมคะแต่มันจะเลอะถูกไหมเราจะทำเป็นอันดับสุดท้าย สิ่งที่เราตรวจได้ช่วงด้านล่างอีก
Deep
อ่าเราตรวจ
vein.
deep vein thrombosis ได้นะคะ คุณแม่คะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ตรวจการอุดตันของหลอดเลือดดำส่วนปลายเนาะเดี๋ยวพยาบาลจะดันปลายเท้าเข้าหาตัว ถ้าแม่เจ็บน่องแม่บอกนะคะ มือนี้ก็กดลงนะคะ กดลงกดเข่าลงแล้วก็มือนี้จับปลายเท้าแล้วก็ดันเข้าหาลำตัวนะคะ ถ้าคนที่ Homans sign positive มันจะตึงน่องขึ้นมา แต่เราจะเห็นอยู่แล้วแหละน่องมันจะบวมแดงเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะมันจะไม่ค่อยเจอหรอกในช่วง สอง ชั่วโมงหลังคลอดหรือช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกหลังคลอดนะคะ ถ้าหลัง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกไปแม่ยังไม่ early ambulate เนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นได้เราก็ต้องบอกแม่ว่าแม่ช่วงแรกๆเนี่ยนะคะ ถ้าแม่ไม่ค่อยเจ็บแผลแล้วแม่พยายามพลิกตัวเยอะๆ พยาบาลลุกลุกเข้าห้องน้ำทำอะไรด้วยตนเองเนาะมันจะได้ไม่เกิดการอุดตันที่หลอดเลือดที่ขาไม่งั้นเดี๋ยวขาแม่จะบวมแล้วต้องนอนรักษาอยู่ในโรงพยาบาลนานเนาะเดี๋ยวต้องให้ยาละลายริ่มเลือดหรือยาฆ่าเชื้อต่ออีกนานเลยนะคะอะไรเงี้ยเราก็ให้คำแนะนำประมาณนี้นะคะอ่ะทีนี้เราก็จะมาดูในเรื่องของแผลนะคะ แล้วก็ดูในเรื่องของน้ำคาวปลาที่มันออกมานะคะโอเคอันนี้เราก็วางไว้ก่อนได้ หนูถนัดข้างไหนก็เข้าข้างนั้นนะคะโอเคเมื่อกี้เราลืมหยิบผ้าอนามัยมาคืนนี้ โอเคครูสมมุติว่า ตรงนี้เราเหน็บผืนเก่าไว้ก่อนนะ แอบเหน็บไว้ อ่าโอเค โทษนะคะ เราก็อาจจะเข้าด้านข้างก็ได้นะคะ ถ้าเราไม่ถนัด โอเค อ่ะเดี๋ยวคุณแม่ช่วยตั้งขาสองข้างให้หน่อยนะคะ ขอโทษนะคะคุณแม่
โอเค
แม่ขาหนักมากหนักมาก
มันหนักเกิน จริงๆคุณแม่ตั้งได้
คุณแม่เดี๋ยวขอผ้าถุงขึ้นนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนผ้าอนามัยให้ด้วยแล้วก็เช็คแผลให้ด้วยนะคะคุณแม่
ไม่แปะอยู่แบบว่าแปะจริง
โอเค
อืม
เดี๋ยวคุณแม่ยกก้นขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะใส่กระโถนเข้าไปด้านในนะ สมมุติมันยกได้แล้วเนาะมันหนักมากยกไม่ไหว นะคะ ทีนี้เราก็ เราก็ทำการปลดนะคะ ตัวของผ้าอนามัยผืนเก่าออกมานะคะพอปลดอย่างนี้สายอันหลังอ่ะมันจะเลื่อนได้อ่ะแม่ยกก้นนิดนึงมันก็จะสไลด์ตัวของตัวนี้มาได้แล้วเราก็ปลดปลดด้านหลังออกแล้วก็เอาตัวนี้ใส่ไว้ในนี้ได้เลยนะคะเราก็จะไม่ต้องอ่าไม่ต้องยกกลับไปกลับมาสมมติมันลองด้านล่างนะโอเคทีนี้มือเลอะยัง เลอะแล้วเนาะทีนี้ในสถานการณ์จริงมือเลอะเราก็ถอดถุงมือคู่แรกทิ้งไปได้ใส่ในนี้ไปได้นะคะแล้วเราก็เอาเซตมาปูเนาะโดยปกติพื้นที่ตรงนี้มันจะว่างนะคะครูขอเอาเป็นเอียงนะจะได้มีพื้นที่ โอเค แล้วก็เปิดของเราไป คุณแม่เดี๋ยวจะขออนุญาตเช็คแผลนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีการล้วงเอาก้อนเลือดเนาะที่มันเป็นก้อนเลือดด้านในออกมานะคะ จะรู้สึกเจ็บๆหน่วงๆนิดนึงเนาะแต่เดี๋ยวพยาบาลจะบอกก่อนนะคะว่ามันจะหน่วงในช่วงไหนนะคะ แป้งเต็มมือ
ตัว
เราก็สามารถเอาทิ้งไว้ในเบสแพ็คได้ โอเคกรณีถ้ามันมี forceps เราก็ใช้ forceps ได้ แต่ถ้าไม่มี forceps เราก็ใช้ถุงมือคู่นี้ flushing ได้นะคะ flush เหมือนปกติเลยที่เรา flushing ปกติทั่วไปเรา flush ตรงไหนคะ
มอน Pubis
mons pubis เนาะเราก็ทิ้งไปก้อนอะไรอีก
Labia majora
Labia ไกลตัว
อ่าเอาข้าง
Majora
ไกล
ไกลตัวอ่าทำไมเราถึงเอาด้านไกลตัว
ไกลตัว
เพราะเรา
เพราะว่ามัน
เพราะเรา sterile ปะ
Sterile. ไม่
ไม่เนาะโอเค เราก็ flush labia majora นะคะ
เริ่มจากเพราะว่าเราสกปรก
ถ้ายังเลอะมากเราก็พลิกสำลีนะคะได้สองข้างได้ labia majora ด้านใกล้ตัว
เมจา ใกล้ตัว
นะคะ ก้อนถัดไป
ไมนอร่า
เป็น Labia minora มา
majora major หรือว่า
มา
minor minor
Minor
นะคะหนูก็สามารถแหวกได้นะคะ แล้วก็ flush ไป มือค้างอยู่นะ ไม่ต้องเอามือออกมานะคะ
ใช่ พี่เขาแหวกจนแบบถึงข้างใน
แหวกแล้วก็ ไป มันจะได้สะอาดสะอาด เพราะว่ารูฉี่อะถ้าเราไม่แหวกแล้วก็ยกขึ้นนะ มันมันไม่เห็นหรอก
ไม่เห็น
นะคะก้อนสุดท้าย clitoris ถึง anus อ้าวถ้าสำลีเกินก็เอาอีกสักก้อน flush clitoris ถึง anus ไป นะคะโอเคเรียบร้อย จังหวะนี้มือเราอาจจะเลอะใช่ไหมคะ สามารถถอดถุงมือแล้วก็เปลี่ยนได้นะคะ ซึ่งเพราะอะไร เพราะว่าเราอะไปแหวกตรงนี้ไง
จบ
เราไปจับตรงนี้แล้ว ทางที่ดีอะถ้าตามหลักการมันก็ควรเปลี่ยนถุงมือแล้วก็มาตรวจอย่างอื่นนะคะ สมมุติเราเปลี่ยนแล้วนะครูจะได้ไม่เสียเวลานะคะ เสร็จปุ๊บ เราก็ลองเช็คแผลซับแผลดูก่อนนะคะ วิธีการเหมือนกันเลยเหมือนตอนที่เราเช็คแผลตอนช่วงที่คนไข้คลอดใหม่ๆเลย คือแหวกนิ้วไว้ข้างในแล้วก็ลอง ซับดู นะคะ คนไข้อาจจะเจ็บนิดหนึ่งค่อยๆซับนะคะ โอเค ถ้าข้างในไม่บวมก็โอเค
พยาบาลเป็นลม
มันก็จะมีแผลที่เป็นลักษณะของด้านนอกนะคะ
บวม
แล้วก็ลองซับดูแล้วก็ประเมิน รีแดบของเราไป แผลไม่แดงค่ะอาจารย์ มีอาการบวมแค่บวมใสๆค่ะ ไม่มีอาการบวมม่วงที่เป็นลักษณะของ hematoma นะคะ ขอบแผลไม่แยกค่ะ แล้วก็ไม่มี discharge ซึมออกมาจากแผล คุณแม่เจ็บแผลเยอะไหมคะ
เจ็บ
เจ็บเยอะเลยเหรอ ถ้าคะแนนเนาะตั้งแต่ศูนย์คะแนนถึงสิบคะแนนนะสามคะแนน ถ้าช่วงประมาณสามคะแนนเนี่ยเจ็บเล็กน้อยพอทนได้เนาะ ถ้าประมาณเจ็ดคะแนนเนี่ยนะคะสี่ถึงเจ็ดคะแนนเริ่มเจ็บปานกลางอาจจะต้องแบบขอยาแก้ปวดและ แล้วก็ถ้าประมาณแปดคะแนนขึ้นไปอาจจะต้องขอยาฉีดแม่เจ็บประมาณไหนคะ เท่าไหร่คะ
เจ็บ
หกนะคะแม่เจ็บประมาณหกคะแนนเนาะ เจ็บเยอะเลยใช่ไหมคะ โอเคได้เดี๋ยวได้บอกคุณหมอให้เนาะ เดี๋ยวได้ขอพาราเซตามอลมากินสักเม็ดหนึ่งเนี่ยมันจะได้ปวดดีขึ้นเนาะอะไรอย่างงี้นะคะ โอเค ทีนี้วิธีการอีกวิธีการหนึ่งที่หนูจะเห็นพี่พยาบาลทำก็คือเขาจะเอามือข้างที่ถนัดเนี่ยนะคะ มือข้างที่ไม่ถนัดคลึงมดลูก นะคะ ให้มดลูกกลมแข็งแล้วก็ค่อยใส่มือเข้าไปเหมือนตอน พี วี อะค่ะ แล้วก็เออมันจะเจ็บๆหน่อยช่วงเนี้ยล้วงเอา blood clot ของคนจริงๆอะค่ะมันจะมี blood clot อุดอยู่ที่บริเวณปากมดลูกนะคะ พอเราล้วงเอาออกมาได้มันจะเป็นลักษณะก้อนเลือดนะคะก้อนเลือดมันก็จะลงมาช่วงประมาณตรงเนี้ยนะคะ มันจะเป็นก้อนเหนียวๆถ้าไม่เอาออกนะมันก็จะปิดปิดเลือดที่อยู่ข้างในไม่สามารถออกมาได้นะคะ
จะเป็นลมก่อน เหนื่อย
มันจะทำให้คนไข้ตกเลือดช่วงหลังคลอดได้นะคะโอเค
แล้วอาจารย์ให้พวกหนูล้วงไหมคะ
ครูส่วนใหญ่ครูจะเป็นคนล้วงเอง
อ๋อ
เพราะว่าบางทีพวกหนูก็จะไม่ค่อยกล้า
ไม่กล้า
กล้าใส่นิ้วเข้าไปกลัวคนไข้เจ็บใช่ไหมคะ หนูก็คอยสังเกตเลือดที่มันออกมาว่า blood clot มันมีลักษณะยังไง ก็ต้องคอยบอกคนไข้ว่าคนไข้คะช่วงหลังคลอดเนี่ยอาจเลือดอาจจะออกเยอะได้ แต่คนไข้ลองสังเกตเนาะตัวก้อนเลือดอ่ะมันไม่ควรจะออกเยอะแล้ว เพราะว่าวันตอนนี้พยาบาลล้วงออกไปให้ค่อนข้างเยอะแล้ว หลังจากนี้เลือดมันน่าจะออกได้ดีโฟได้ดีขึ้น หรือว่าไหลไหลได้สะดวกขึ้นอะไรแบบนี้นะคะโอเค ทีนี้สมมติว่าข้างนอกมันยังเลอะอยู่แล้วก็เช็ดนิดนึง อะไรคะ อ๋อเมมเต็ม โอเค พอเสร็จเรียบร้อย เลอะเนาะ เราก็ถอดถุงมือคู่ที่สองออกถุง เยอะมากนะคะ โอเค คุณแม่เดี๋ยวจะใส่ผ้าอนามัยผืนผืนใหม่กับใส่ผ้าถุงให้นะคะ โอเค อันนี้เราก็เก็บของเราก่อน แม่ยกก้นนะ เดี๋ยวเอา กระโถนออก
ฝั่งนี้
เดี๋ยวเปลี่ยนผ้าอนามัยผืนใหม่ให้แล้วก็เปลี่ยนผ้าอนามัยไป นะคะ เสร็จปุ๊บเราก็ใส่ผ้าถุงให้คนไข้ผืนใหม่ก็เสร็จเรียบร้อยหนูก็เอาของไปเก็บได้นะคะประมาณนี้ก็จะเสร็จแล้วแม่เอาขาลงได้นะคะ
เสร็จแล้วใช่ไหม